หยุดความหวั่นไหวในใจคุณด้วยนี่เลย Lawabux มีบริการกดผล game pass Blox Fruits บริการกดผล game pass King Legacy และกดเพชรในแบบ All Star Tower Defense และยังมีบริการเติม Robux ทั้งระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass และยังไม่หมดแค่นั้นยังมี ไอ ดี ไก่ตันของ Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วยถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาล่ะเปิดคลิปมาสุ่มผล ผลบอมเหรอ เอาไปแลกคลิปลงดันดีกว่า แต่น่าจะไม่ใช่ตอนนี้ โอเคเราไปฟาร์มกันต่อ ก็หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนาน อัปเดต สิบเจ็ด ก็น่าจะมาแล้ว เอาเป็นว่าผมวิ่งไปดูผลดีกว่าว่ามีผลอะไรขายกันบ้าง โอเคไปกันเลย โอเคเรามาดูผลใหม่ที่เข้ามาขายกันดีกว่า มันจะเป็นผลอะไรกัน อ่า น่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้ง ผลบิ๊กมัมเหรอ น่าสนแฮะ แต่คลิปหน้าก็แล้วกัน คลิปนี้จะเป็นการฟาร์มอย่างเดียว เอาเป็นว่าเราเริ่มการฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคผมจำเป็นจะต้อง speed คูณล้านหรือว่าตัดคลิปบางส่วนไปเพื่อที่จะไม่ให้ท่านผู้ชม อ่าบางท่านเบื่อนะครับผม โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ทำ quest ตีมอนเก็บเวลไปแค่นั้นนะครับผม โอเคเราก็ฟาร์มต่อยาวๆไปเลยนะครับผมนะ โอเคผมขอเปิดฮาคิสังเกตเพื่อที่จะฟาร์มฮาคิสังเกตด้วยนะครับผมนะ จังหวะนี้ก็ฟาร์มไปยาวๆเลยนะครับผมนะ แต่ผมขออนุญาต speed คูณล้านด้วยเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ไปกันเลย ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากทำ quest ตีมอนเก็บเวล ทำ quest แล้วก็อัพ stat โอเค ทำ quest ตีมอน เก็บเวล โอเค ผมคิดว่าเวลผมน่าจะพอแล้วก็เลยไปทำอีโวเผ่า แต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่อะนะ เวลผมยังน้อยไปสำหรับการทำอีโวเผ่าขั้นแรกด้วยซ้ำอ่าผมหมายถึงขั้นสองนะครับ โอเค ตอนนั้นผมก็เลยไปวิ่งเก็บกล่องทั่ว map เลยอะนะ เออ ก็ไม่ทั่ว map หรอก ก็มีบางจุดอะที่ผมไม่ได้เก็บนะครับผมเพื่อที่จะเอาเงินไปแบบอีโวเผ่านะครับผมก็อ่าตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าอ่ามันต้องใช้เวลเท่าไหร่อะนะ ก็เลยแบบหากันทั่วเกาะเลยนะครับผมนะ แต่สุดท้ายก็เจอนะครับผม โอเค ตัดมาตอนคุยเสร็จ มันบอกว่าผมยังเวลน้อยเกินไป งั้นผมขอ reset character เลยก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเค กลับไป โอเค กลับมาแล้ว แล้วเราก็ไปฟาร์มกันต่อเลยเอ่อสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเอ่อคลิปจริงๆของคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับผมก็มีความยาวอยู่ที่ สิบแปด นาทีนะครับผม แต่ผมก็พยายาม ตัดให้มันเหลือสั้นที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะประหยัดเวลาของท่านผู้ชมด้วยนะครับผมคือ อ่าไหนๆมันก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วอะเนาะผมก็อยากจะแบบ อัปเกรดช่องให้ช่องผมมันดีกว่านี้นะครับผมก็ ที่ผมหายไปนานก็คือผมก็ อ่าติดเรียนด้วยนะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคคลิปหน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันครับผม